สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองมาฝากกันค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนอกจากจะเป็นโรคที่ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถใช้งานแขนหรือขาซีกใดซีกหนึ่งได้แล้วนะคะ ยังก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย ภาวะข้อไหล่เคลื่อนก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่เราพบได้บ่อยค่ะ ภาวะนี้นะคะ จะมีผลกระทบต่อการใช้งานแขน และเป็นปัญหาหลักในการเจ็บไหล่ในอนาคตเลยค่ะ ซึ่งสาระความรู้ดีๆของเราในวันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตัวง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้เอง โดยที่เราจะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ นั่นคือ ตอนที่ 1 เกี่ยวกับการป้องกัน และตอนที่ 2 เกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงการป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับภาวะข้อไหล่เคลื่อนกันก่อนเลยค่ะ
โดยปกติ ความมั่นคงของข้อไหล่จะมากหรือน้อย อยู่ที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่ โดยกล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำหน้าที่หลักในการพยุงส่วนหัวของกระดูกต้นแขนให้อยู่ในเบ้า เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับข้อไหล่ เมื่อเป็นโรคหลอดเลือดสมองจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง รวมถึงกล้ามเนื้อรอบๆหัวไหล่ด้วยค่ะ ทำให้ความสามารถในการยึดตรึงตำแหน่งของหัวไหล่ไว้ในเบ้าลดลง ในช่วงแรก หัวกระดูกต้นแขนยังเคลื่อนลงมาไม่มาก แต่หากมีการนั่งหรือยืน โดยไม่มีการพยุงส่วนของหัวไหล่ไว้ น้ำหนักแขนที่ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงลง จะส่งผลให้เกิดการถ่วงของหัวกระดูกต้นแขน ให้เคลื่อนห่างจากเบ้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อเราเข้าใจภาวะนี้กันแล้วนะคะ ความพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อปรับให้เข้ากับช่วงของการระบาดไวรัสโควิด -19 ซึ่งส่วนใหญ่จะหยุดอยู่บ้าน และผู้ป่วยนะคะ อาจจะไม่สะดวกในการเข้ารับการฟื้นฟูในสถานพยาบาล เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวในวันนี้ ก็จะเป็นสิ่งง่าย ๆ ที่ผู้ป่วยและญาติสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ จะมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ นั่งท่านี้ผิดนะคะ ถ้าเราจะนั่งให้ถูกต้องเพื่อป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนนะคะ เราควรใช้หมอนรองใต้แขนค่ะ เช่นนี้นะคะ โดยเวลายกนะคะ ให้เราประคองทั้งแขนและข้อมือค่ะ ลองสังเกตนะคะ ระดับไหล่สองข้างต้องอยู่ในระดับที่เท่ากัน อันนี้อาจจะเตี้ยไปนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้หมอนอีกใบค่ะ ถ้าจะนั่งให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ เราสามารถสังเกตได้จากระดับไหล่สองข้างให้เท่ากันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เราควรจะระวังก็คือ ไม่ควรเอาหมอนวางทางด้านหน้า เพราะว่าจะทำให้แขนเราอยู่ในลักษณะหมุนเข้าแบบนี้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการดึงรั้งของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกทำให้เกิดอาการเจ็บไหล่และอาการเกร็งของแขนเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากจะใช้หมอนรองแล้วนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เราสามารถทำได้ง่ายและสะดวกนะคะ ก็คือการนั่งเท้าแขนค่ะ โดยที่เรานำมือของผู้ป่วยนะคะ วางข้างลำตัวแบบนี้ อยู่ในลักษณะศอกตรงและผู้ป่วยนั่งหลังตรงค่ะ การนั่งเท้าแขนนะคะ นอกจากจะช่วยลดภาวะข้อไหล่เคลื่อนได้แล้ว ยังสามารถช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบๆข้อไหล่ให้ทำงานได้อีกด้วยค่ะ ยืนแบบนี้ผิดนะคะ ในท่ายืนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้แขนห้อยข้างลำตัวค่ะ เมื่อผู้ป่วยจะต้องยืนหรือเดินเป็นระยะเวลานานๆ แนะนำให้ใส่อุปกรณ์ช่วยพยุงไหล่แบบโบบาสลิงค่ะ เพื่อช่วยลดการดึงรั้งของหัวไหล่นะคะ การใส่โบบาสลิงค่ะ เราจะดูที่ระดับหัวไหล่สองข้างนะคะ ระดับไหล่ซ้ายและขวาจะต้องอยู่ในระดับที่เท่ากัน และข้อสำคัญนะคะก็คือแขนจะต้องไม่อยู่ในลักษณะที่หมุนเข้าค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราไม่ควรปฏิบัติเลยนะคะ ก็คือการใส่อาร์มสลิงหรือว่าการกอดแขนไว้ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าสองท่านี้นะคะ จะทำให้แขนของเราอยู่ในลักษณะที่หมุนเข้า ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดการตึงตัวของกล้ามเนื้อหมุนแขนเข้าค่ะ และจะทำให้แขนของเรานะคะ มีอาการเกร็งที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บไหล่ในอนาคตค่ะ
การปฏิบัติตัวเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดภาวะข้อไหล่เคลื่อน ป้องกันการบาดเจ็บ และเตรียมพร้อมสำหรับการฟื้นฟูในอนาคตต่อไปค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญพอๆกับการป้องกันเลยก็คือการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเราจะพูดในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ